بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه الحمد لله رب العالمين الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده الذي كثرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيئنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم إن إلى ربك الرجعى صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับผมขอชุกรในเนียมัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ทรงประทานโอกาสครั้งนี้ให้กับพวกเราทุกๆคนนั้นได้มีโอกาสมาทำการศึกษาเรื่องราวศาสนากันต่อ เป็นเรื่องราวศาสนาที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะศาสนาของเรานั้นเป็นศาสนา Islam เป็นศาสนาที่ว่าในเรื่องราวของทุกๆสิ่ง มีชายสองคนพี่น้องได้เข้ามาหาท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลาม มาถามท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามว่าถ้าเราจะศึกษาหาความรู้นั้นเราจะไปหาที่ไหนบนโลกนี้ ท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวไปยังกับชายสองคนนั้นว่า ชัรริกาวะกัรริวะกัรริบา ชัรริกาวะกัรริบาลาตะจิดาลอิลมันซะฮีฮันอิลลาฟีฮาฮุนา หรือบางริวายะห์บอกว่าอิลลามินบัยตินา แปลว่าสู่เจ้าทั้งสองจะไปทางตะวันออกก็ตามชาริกอจะไปทางตะวันออกก็ตามไปเลยไปที่ไหนก็ไปชาริกอ วะกัรริบาจะไปทางตะวันตกที่ไหนก็ไป ลาตะจิดานเจ้าสองคนนั้นจะไม่พบอิลมันซะฮีฮัน อิลมที่ซะฮีฮ์อิลมที่ถูกต้องวิชาการที่ถูกต้อง พี่น้องครับผมในเรื่องราวของวิชาการ เรามีสิ่งต่างๆมากมายที่เราควรจะรู้ หนึ่งในนั้นวิชาการแบ่งเป็นสองภาค ภาคฮัก กับภาคบาติล ภาคที่เป็นนูรกับภาคที่เป็นซุลมัต ภาคที่เป็นนาฟิอกับภาคที่เป็นไกรุนาฟิอ และภาคที่เป็นซะฮีฮ์และภาคที่เป็นไม่ซะฮีฮ์ อิลมที่ซะฮีฮ์อิลมที่นาฟิอ อิลมที่มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ลาตะจิดาอิลมันซะฮีฮันอิลลาฟีฮาฮุนาพี่น้องดู บนโลกนี้เรื่องราวต่างๆมากมายที่ประชาชนทุกวันนี้ยังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องก่อนที่จะเข้าหัวข้ออัคราของเรานี่เอาเป็นความรู้เกร็ดเคล็ดลับสักนิดนึง ถามพี่น้องลองถามคนประชาชนเพื่อนบ้านพี่น้องไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน แต่คนที่ยิ่งอยู่ในนิกายซุนนีก็อาจจะมีความรู้ต่างๆตรงนี้เพราะเรามีศาสดาองค์เดียวกันมีความรู้พื้นฐานเหมือนกัน มีอัลกุรอานเล่มเดียวกัน มีอะกีดะห์ อะกีดะห์ที่สำคัญเหมือนเหมือนกันแต่เรามีความแตกต่างเรื่องอะกีดะห์ปลีกย่อยของเรานั่นเอง พี่น้องลองถามประชาชนนี่เป็นปัญหาโลกแตกนะพี่น้องถามว่าถ้าแขกมาที่บ้านของเรา เราจะให้อาหารกินก่อนหรือให้ผลไม้กินก่อน อย่างถ้าพี่น้องไปดูต่างประเทศ ประเทศอาหรับประเทศปากีสถานประเทศอะไรที่เป็นประเทศ Islam เขาจะให้โดยอิหร่านด้วยอิรักด้วยเวลาแขกไปถึงบ้าน เขาจะให้ผลไม้กินก่อน แล้วก็ตามด้วยอาหารอาหารที่หลัง แล้วเวลาคุณไปต่างประเทศเขาจะกินอะไรอาหารก่อนและผลไม้ตามที่หลังพี่น้องเวลาดูพี่น้องดูหนังต่างชาติ ดูหนังตะวันตกพวกเขาพยายามจะนำวัฒนธรรมใหม่ๆของพวกเขาให้กับพวกเราทั้งที่ Islam มีวัฒนธรรมต่างๆมากมายอยู่แล้ว ในทุกแง่มุมวัฒนธรรมของเรามี พี่น้องไปดู ว่าความถูกต้องอยู่ตรงไหน เมื่อเราย้อนกลับวันนี้ปัญหาโลกแตกนะพี่น้องเรื่องการกินอาหารเรื่องว่ากินผลไม้ก่อนหรือกินอาหารก่อนบางคนมาบอกว่านักวิทยาศาสตร์คน ถ้าเรากินผลไม้ผลไม้นั้นจะเป็นปัญหาทำให้ไม่อะไรนะเป็นปัญหาทำให้การกินนั้นเอ่อไม่ย่อยเพราะจะมีของหนักตามมาบางคนบอกว่ากินของหนักก่อน กินของอะไรนะกินของหนักก่อนแล้วก็ค่อยกินของย่อยตามนี่มั่วทุกวันแต่ละแต่ละวันก็มีทัศนะที่แตกต่างกันไปเหมือนกับวันที่ผมเคยดูประเทศไทย ในหนังสือข่าวหนังสือพิมพ์สักหนึ่งหนึ่งฉบับ บอกว่าด้วยกับสิบเหตุผลกินกาแฟดี อีกผ่านไปสักหนึ่งอาทิตย์ก็บอกอีกเป็นด้วยอีกสิบเหตุผลการกินกาแฟไม่ดีทุกวันนี้ยังกินไม่ได้แยกไม่ได้เลย แต่ว่า Islam มีคำตอบสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างเรื่องการกินอาหารพี่น้องพี่น้องไปดูอายะกุรอานวะฟากิฮะติมิมมา ยะตะขัยยะรูนวะละฮมิตฏอยริมิมมายัชตะฮูน อายะกุรอานนำผลไม้ขึ้นมาก่อนการกิน การกินเนื้อสัตว์ การกินเนื้อนกการกินเนื้อสัตว์ ต้องการจะบอกอะไรบรรดาอาลิมอุลามะบอกว่านี่คือต้องการจะบอกว่าถูกมันเป็นอาหารของคนชาวสวรรค์แต่ว่าสิ่งที่สำคัญตรงนี้คืออะไรการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำเสนอให้กับพวกเราได้รับรู้ว่าการกินอาหารต้องกินอาหารกับอะไรกินผลไม้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอะไรด้วยของหนักด้วยอาหารหนักด้วยสิ่งที่เป็นเนื้อขึ้นมานะครับพี่น้อง พี่น้องอย่างอายะกุรอานที่ผมอ่านให้พี่น้องฟังในช่วงแรกๆหรือมีความสำคัญเป็นอย่างมากในเทปหนึ่งเทปสอง ที่กล่าวพี่น้องฟังหรือว่าอายะกุรอานได้ว่าไงได้กล่าวว่าฮัลยัสตวิลลซีนยะละมุนวัลลซีนลายะละมุน อินนามายะตะซักกะรูอุลุลอัลบาบแท้ที่จริงสุดท้ายบทสุดท้ายของอายะนะพี่น้องแท้ที่จริงบรรดาบุคคลที่จะอะไรตระหนักยิ่งคนที่จะใคร่ครวญที่จะสำนึกคือบรรดาบุคคลที่เป็นเจ้าของสติปัญญาของเขาเขาเป็นเจ้าของสติของเขา ถามว่าคนจะถึงจุดจุดนี้ได้ไงคือการแสวงหาความรู้ และผมเชคฮูเซนคานพูดประโยคนี้ได้ไงเอาจากไหนของอายะกุรอานเอามาจากประโยคแรกของมัน ซึ่งกล่าวว่าฮัลยัสตวิลลซีนยะละมุนวัลลซีนลายะละมุน กุรอาน นำสิ่งนี้ไปเป็นอะไรมาถมบทก่อนที่จะพูดคำว่าอินนามายะซักกะรูอุลุลอัลบาบเพื่อต้องการจะบอกว่าการไปถึงตำแหน่งผู้ใคร่ครวญสำนึกตริตรอง ไปยังอะไรไปยังสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สำหรับบรรดาบุคคลที่มีสติปัญญานะครับผม เขาจะต้องผ่านกระบวนการอะไรความคิดก่อนสิ่งที่เราทำวันนี้คือการศึกษาหาความรู้ การศึกษาในความรู้ของอะห์ลุลบัยตแน่นอนจะส่งผล ในการดำเนินชีวิตที่กับเราเป็นอย่างมาก เรามาต่อกันกับหัวข้อที่เราคุยค้างไว้พี่น้องในเรื่องราวของอัคลักษณ์ เรากำลังให้คำหมายคำว่าอัคลักษณ์จากอะไร จากรากศัพท์ของมันอย่างที่กล่าวไปแล้วรากศัพท์ของว่าอัคลักษณ์มันเป็นพหูพจน์จากคำว่าคุลกหรือมาบางคำใช้คำว่าทาบะซึ่งทั้งสองอันแปลว่าอุปนิสัยใจคอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิสัยของมนุษย์นะครับผมซึ่งย้ำของมันคือคืออัคลักษณ์ และพี่น้องมีความแตกต่างในยังคุ้นกับคันเราบอกไปแล้ว และในเรื่องราวของคันสิ่งที่จะไปอะไรทำการยุ่งไปกับมันวิชาการที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคันก็เรื่องของวิชาการของการแพทย์ อัตติบอบะห์ การรักษา หรือคนที่อะไรเป็นผู้รักษาเรียกว่าตอบีบคนที่เป็นหมอในการรักษา ซึ่ง วิชานี้จะพูดเกี่ยวเรื่องบาดาลอย่างเดียวแต่มือปวดเจ็บมือกินรักษายังไงปวดศีรษะเป็นไมเกรนรักษายังไงเป็นโรคกระเพาะรักษายังไงเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะรักษายังไง ซึ่งผมพูดเบาๆให้พี่น้องฟังนะพี่น้อง ใน Islam ก็มีศาสตร์อันนี้อยู่ตอนนี้ในประเทศอิหร่านในประเทศชีอะห์บางประเทศตอนโดยเฉพาะประเทศอิหร่านเรื่องราวของการแพทย์ Islam ดังเป็นอย่างมากพี่น้อง มีการศึกษามีการวิเคราะห์มีการอิจติฮัดกันในเรื่องนี้แล้ว เมื่อ สองสาม วันก่อนมีคนมาหาผมกับครูบาอาจารย์ที่ผมเรียนการแพทย์อยู่ด้วย เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีสมองที่โตเป็นอย่างมากอายุแปดขวบ มีเนื้องอกในสมองของเขา ก็มาหาครูของผมก็เห็นว่าครูครูผมก็บอกเนี่ยให้ใช้ยาอันนี้นะยาของท่านอิหม่ามยาของบรรดาอะห์ลุลบัยตยาของท่านนบีให้นำไปใช้พี่น้องรู้ไหม ไม่ถึงเดือนหนึ่งเนื้องอกที่อยู่ในสมองของน้องคนนั้นละลายไปนะออกมาทางจมูก พี่น้องไม่ต้องการจะพูดเรื่องการแพทย์สักเท่าไหร่แต่พี่น้องรู้ไว้ว่าใน Islam มีทุกวิชาการความรู้ เรื่องการเมืองการปกครองเรื่องการอุปโภคบริโภคเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องครอบครัวเรื่องจริยธรรมทุกเรื่องเลยพี่น้อง หนึ่งอย่างเรื่องการแพทย์ แต่ในเรื่องราวของการแพทย์เป็นเรื่องราวของอะไรเรื่องราวของการ ในเรื่องราวของบาดาลเป็นเรื่องราวของการแพทย์ซึ่งเราจะยังไม่เข้าไปในเรื่องราวต่างๆนี้แต่ในเรื่องราวของอะไร จริยธรรมคุลวิชาการที่จะมาพูดสิ่งต่างๆนี่คือวิชาอัคลักษณ์ และพี่น้องมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากอัคลักษณ์มันเป็นวิชาที่ควบคุมเป็นทุกอย่าง อย่างที่พี่น้องดูเรื่องฟิก ฟิกก็จะพูดเกี่ยวเรื่องฮาลาล ฮาราม มูบาห์มักรุมุสตะฮับ นะครับผม เรื่องของหลักศรัทธาก็พูดเกี่ยวเฉพาะเรื่องหลักศรัทธา แต่วิชาอัคลักษณ์เป็นสาขาหนึ่งที่มีความกว้างในตัวมันเป็นอย่างมาก หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีความสัมพันธ์ไปยังอะกอเอต อัคลักษณ์มีความสัมพันธ์ไปยังหลักศรัทธา อัคลักษณ์มีความสัมพันธ์ไปยังอะไร ยังเรื่องราวของบทบัญญัติหรือเรื่องอะห์กามหรือคำวินิจฉัยต่างๆซึ่งในอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะยกมาเป็นตัวอย่างในอนาคตดังนั้นวิชาการที่พูดเรื่องคาลกก็คือเรื่องการแพทย์ วิชาการที่พูดเรื่องคุลกก็คือเรื่องของอัคลักษณ์ ซึ่ง พี่น้องจากสิ่งต่างๆที่เราพูดไปนี้ทำให้เรารับรู้ได้ว่ามนุษย์ เป็นสัตว์ที่อยู่ในโลกของสองมิติ ทำไมผมจึงพูดคำว่าสัตว์ เพราะว่าในศัพท์เชิงวิชาการคำว่าสัตว์หรือไฮยาวานเนี่ยพี่น้อง มันเขาให้มีการอธิบายหลายรูปแบบแต่รูปแบบเบื้องต้นสิ่งที่จะเป็นสัตว์ได้ต้องมีสองคุณลักษณะหนึ่งรุช การเจริญเติบโตสองมีอิดรอกมีความเข้าใจมีฟะ มีชูอูร เนื่องจากสิ่งนี้สิ่งที่เป็นนาบาตาตสิ่งที่เป็นหินเป็นเหล็กเป็นขอโทษครับผมสิ่งที่เป็นต้นไม้สิ่งที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารจึงไม่เป็นไม่เป็นสัตว์เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งต่างๆที่มีแต่รุชแต่ไม่มีฟะไม่มีอิดรอกไม่มีชูอูร ต้นไม้ภูเขาทะเลน้ำตกพวกนี้สิ่งต่างๆไม่มีแต่พี่น้องไปดูสัตว์ ทำไมสัตว์จึงเรียกว่าสัตว์เพราะเขามีทั้งสองอย่างมีทั้งรุชการเจริญเติบโต และมีทั้งอะไรมีทั้งอิดรอกมีทั้งความเข้าใจแต่อาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกับมนุษย์เพราะความเข้าใจเขาเป็นความเข้าใจที่กุลลีไม่ถึงยุซอีกุลลีคือสภาพโดยทั่วไปเป็นไปตามกะรอเอสเป็นไปตามอะไรธรรมชาติของเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ไปยังบรรดาบุคคลให้ไปยังบรรดาสัตว์ต่างๆนั้นแต่มนุษย์อะไรอัลลอฮ์ให้สูงกว่าเพราะมนุษย์พระองค์จะทำให้พวกเขานั้นยกตำแหน่งพวกเขาให้สูงส่งกว่าบรรดามลาอิกะฮ์เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นสู่อะไรมิอรอจซุมมะดะนาฟะตะดัลลาฟะกานะกาบะเกาไซนเอาอัตนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถยกตัวเอง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคุลก หรือเรื่องราวจริยธรรมของตัวเองนั้นพี่น้องสามเรื่องเมื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแต่เรื่องของท่านนบีไม่ได้เชิงไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีนะพี่น้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการขัดเกลานูรของท่านเองเพราะท่านนบีเป็นนูร เป็นรัศมีไม่ใช่มาว่าท่านนบีถูกทำการผ่าอกเพราะมีเลือดสีดำอยู่ในหัวใจของเขาไม่ใช่นบีคนที่จะเป็นนบีได้จะต้องมีอะไรมีความบริสุทธิ์วายุตอฮิรกุม ตะตอฮีรอเขาจะต้องมีความบริสุทธิ์ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่ง ถึงเขานั้นจะสามารถเป็นอะไรเป็นบุคคลที่ชี้นำบรรดาบุคคลชั้นฟ้าและแผ่นดิน เพราะบรรดาบุคคลต่างนี้เป็นอิหม่ามทั้งอินส์และยินส์ ถ้าคนเราทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจริยธรรมของตัวเอง หรือว่าเขาเป็นคนดีอยู่แล้ว ทำการปรับ แสงรัศมีที่มีตัวเองให้สูงขึ้นก็สามารถไปถึงมะกอมุลมะห์มูดได้ มะกอมุลมะห์มูดไม่ได้เป็นของท่านศาสดาเพียงแค่เดียว มะกอมต่างๆที่ท่านนบีอย่างเช่นมะกอมมะกอมของการชูจาอะตการมีความกล้าหาญถามว่าเป็นเฉพาะของท่านนบีหรือไม่เป็นทุกคนสามารถได้สิ่งต่างๆนี้อยู่ที่การพัฒนาหรือไม่การพัฒนา ดังนั้นวิชาที่จะพูดเรื่องการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณนี่ผมกำลังอธิบายให้มันกว้างขึ้นนะพี่น้องนะถ้าอธิบายให้มันแคบขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของอุปนิสัยใจคอแค่นั้นเอง แต่เราจะอธิบายกว้างขึ้นให้เรารับรู้ว่าวิชาจริยธรรมเป็นวิชาที่สำคัญเป็นอย่างมากที่เราต้องเรียนรู้ มันจะสามารถนำพี่น้องไปทุกแง่ทุกมุมในแม้กระทั่งเรื่องอะกอเอตในเรื่องของ ในเรื่องของอาการก็ตามและมันช่วยปรับปรุงเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเรื่องของมะกอมต่างๆของบรรดาหรือมันเซลที่ต่างๆที่บรรดาบุคคลคนหนึ่งจะมีจริยธรรมนั้นจะจะต้องเดินผ่านเข้าไป เพราะมันจะช่วยพี่น้องถ้าเราไม่รู้ถึงตำแหน่งต่างๆนี้เราก็จะไม่มีวันที่จะอะไรจะสามารถก้าวได้ เดี๋ยวผมจะพยายามจะเรียกอะไรสำหรับคนคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จัก Islam มาก่อนหรือว่าวันนี้วันแรกหลังจากผ่านไปห้าสิบปีเขาต้องการจะมีจริยธรรมอย่างถูกต้อง Islam เขาควรคิดยังไงเขาควรมีตำแหน่งอะไรเขาควรจะมีจุดจุดการมองยังไงใน Islam ในเรื่องราวของจริยธรรมอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสจะเป็นมัจลิสอันนาวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا رافع الدرجات، يا ولي الحسنات.